สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็มาเก็บผักเสี้ยนอีกแล้วนะคะทุกคน พามาดูนะคะ นี่นะคะทุกคน เออ ดูนะคะ อันนี้คือผักเสี้ยนนะคะ ทุกคนจ๋าดูนะคะ เออป่าผักเสี้ยนทั้งนั้นเลยดูนะคะ ทุกคนจ๋าดูนะเดี๋ยวป้านุชจะเก็บไปดองใหม่เนาะ วันนี้ก็มามาในวันใหม่เนาะ อ่าฝนป้าป้านุชเห็นว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกนะคะ ทุกคนวันนี้ป้านุชก็เลยชิงมา มาเอาผักเสี้ยนไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขาจะแก่ก่อนนะคะ เออเห็นเขากำลังจะติดดอกก็มีนะคะ ทุกคนจ๋าป้านุชก็กลัวแก่ก่อนนะคะ ป้านุชก็ได้เก็บ เก็บ ได้เยอะอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนนี่ ได้หลายเลยนะคะนี่ เออได้หลายเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยเก็บแบบนี้เลยนะคะ อ่า เป็นปลาเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอาไปดองใหม่เนาะป้านุชชอบกินมากเลยนะคะ ทุกคนจ๋า เออ <laughs> เดี๋ยวป้านุชก็ลงมือเก็บเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเออเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ ให้แฟนมาเป็นเพื่อน เดี๋ยวป้านุชเก็บก่อนนะคะ ตอนนี้มันก็ต้นเล็กๆนะคะ ทุกคนมันไม่ค่อย ค่อยค่อยอวบเลยนะคะ ทุกคนจ๋าดูนะคะ เขากำลังจะติดดอกแล้วนี่ดอก <laughs> เออ กำลังจะติดดอกเลยทุกคน อ่างวดนี้ก็งวดสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า อ่าสุดท้ายของปีนะคะ ก็ก็หมดแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีแล้วเนาะป้านุชก็จะไม่มาเก็บใหม่แล้วนะคะ เอาไว้ดองงวดสุดท้ายเลย แล้วปีหน้าป้านุชก็จะมาเก็บใหม่เนาะ เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าป้านุชก็มาเก็บใหม่ เนี่ยทุกคนจ๋า นี่ ต้นนี้อวบเลย อ่า ไม่อวบเลยนี่วันนี้ต้นน้อยจัง แต่ไม่เป็นไรนะคะ แต่มันก็อ่อนนะคะทุกคน เนี่ย เก็บเพลินเพลิน พอหมดชุดนี้แล้วก็ไม่มีชุดใหม่ละค่ะทุกคนจ๋า ป้านุชก็หยุดก่อนเนาะ หยุดเก็บ นี่ไงนี่ เมื่อวาน เมื่อวานนี้ ป้านุชไปเก็บผักกูดไงวันนี้ก็มาเก็บผักเสี้ยนนะคะทุกคน เพลินเพลินดูนะคะ เออ เก็บไปเลยค่ะของฟรีในสวีเดนไม่ต้องซื้อหานะคะทุกคน ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา เก็บไปเลย นี่ มีเคยว่านะคะ บางคนเดินผ่านมามั่งรถมั่งเนาะ ป้านุชก็เลยไม่สนใจไง เพราะว่าเมื่อก่อนป้านุชก็เป็นแบบนี้แหละอายนะคะทุกคนเออ อายนะคะ อายไม่อยากไม่อยากเก็บข้างทางไง คนก็มอง แล้วก็เห็นมันสะอาดสะอาดดี เราก็เก็บเนาะ มันไม่ได้สกปรกไงทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปล้างหลายๆน้ำเอา เออล้างเอาเยอะๆล้างน้ำผ่านอะทุกคนจ๋า ล้างน้ำผ่านแล้วจะสะอาดมาก ผักที่เขามาขายให้เราอ่ะ มันก็ไม่เอี่ยมเหมือนเราล้างด้วยแหละเนาะ อืมเด็ดไป เนี่ยเด็ดยอดเขากำลังจะมีดอกด้วย โอ้ย เด็ดผักนี่ก็ใช่ว่าจะไม่เหนื่อยนะคะทุกคนจ๋าโอ้ยทั้งสนุกทั้งเหนื่อย <laughs> เออ เดี๋ยว เก็บไปเรื่อยๆอ่ะก็จะเสร็จแล้ว พรุ่งนี้แฟนบอกว่าฝนจะตกพรุ่งนี้ แฟนบอกว่าฝนจะตกพรุ่งนี้นะคะทุกคน เออป้านุชก็รีบจำจำเลยนะคะ นี่เก็บต่อนะคะ วันนี้ต้นน้อยจังเลย <laughs> ไม่งามเหมือนตอนแรกอะ ตอนที่ชุดแรกนู้นงามงามใบ ใบอ่อนอ่อนเนาะ ดูสิในป่านี่เพียบเลยทุกคน นี่ เยอะมาก อุ้ยเป็นกลุ่มๆเลยทุกคนจ๋า อุ้ย เป็นอะไรที่มัน ฟินมากๆนะคะทุกคน ผักเลิน แฟนบอกว่าเลินอะ ผักเลินกับเขาเรียกว่าแม่เปิลอะ ก็จะไม่อร่อยเท่าผักเสี้ยนนะคะทุกคน อืม ผักเสี้ยนเนี่ยอร่อยนะคะทุกคนจ๋า กินกินอร่อยอ่ะเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราอ่ะทุกคน เออ เดี๋ยว คลิปก็จะยาวไปนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้าหนุดเก็บอีกหน่อยเนาะแต่ก็จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว จับกล้องสายหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะ โอ้ยมันต้องมีอีก นี่ ตอนนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะทุกคน เขาโตไปหมดแล้วไงเขายาวเรียวมาก เออ นู้นก็เยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะไล่ไล่ไล่เก็บอีกสักพักนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็พอเนาะเดี๋ยวจะกลับแล้ว นั่นน่ะ มันก็เต็มอยู่นะมีผักชีล้อมเต็มเลย ผักชีล้อมเขาล้อมไงคือมาล้อม เอ่อต้นผักเสี้ยนของป้าเนาะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ อ่าเลือกเลือกเอาไงก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะทุกคนจ๋า นี่เยอะเลย ก็ได้เป็นขวดกระปุกเลยนะคะทุกคนขวดโหลอ่ะได้แล้วนะคะ เออ เดี๋ยว ป้านุชก็จะพอคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ